สวัสดีครับ ผม S-DIMENSION นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับห้า โน้ตบุ๊ก ASUS นะครับในเรทราคา หมื่นห้าพัน บาทที่เรียกได้ว่าอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ASUS นะครับก็ได้ออกหลายรุ่นมาเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวหมื่นต้นๆนะครับจนถึงตัวหลักแสนนะครับ เรียกได้ว่าหลายรุ่นเนี่ยก็มีความน่าสนใจนะครับ ตั้งแต่ราคาหมื่นต้นนะครับจนถึงราคาหลักแสนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับตัวหมื่นต้นๆนะครับก็คือเรท หมื่นห้าพัน บาทนะครับว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้าง แล้วก็มีตัวไหนพอจะเป็นทางเลือกให้คุณผู้ชมได้บ้าง จะมีรุ่นอะไรบ้างนั้นนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ สำหรับรุ่นแรกนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น อี สี่ หนึ่ง ศูนย์ เอ็ม เอ นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับในเรทหลักหมื่นต้นๆของ ASUS นะครับก็รุ่นนี้เนี่ย ซี พี ยู ที่ให้มานะครับก็จะเป็น Intel Pentium Silver นะครับ เอ็น ห้าศูนย์สามศูนย์ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปๆของตัว Pentium Silver เลยนะครับส่วนเรื่องตัว RAM นะครับตัวนี้ให้ RAM มาที่ สี่ กิกะไบต์ นะครับเป็น ดี ดี อาร์ สี่ แบบ on board มานะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะสามารถอัปเกรด RAM ได้อีก หนึ่ง สล็อตด้วยนะครับส่วนเรื่อง Storage ตัวนี้นะครับก็ให้มาเป็น เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับเป็น พี ซี ไอ อี นะครับ เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม จุด สอง นะครับก็เรียกได้ว่าเร็วแรงอีกแล้วนะครับสำหรับเรื่องของตัว Storage นะครับทีนี้เรื่องของหน้าจอนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอ สิบสี่ นิ้วนะครับความละเอียด full hd นะครับเป็น Anti Glare นะครับเป็นจอด้าน แต่ว่า Panel ที่ให้มาก็จะเป็น Panel ที เอ็น นะครับส่วนเรื่องการ์ดจอก็จะเป็นการ์ดจอ on board นะครับ Intel ยู เอช ดี Graphics นะครับ หกศูนย์ห้า เรื่องของตัว โอ เอส ตัวนี้ก็มี Windows สิบ Home มาให้นะครับอย่างเดียวเลยสำหรับเรื่องของตัว Input Output นะครับหรือว่าตัว Connection ต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หนึ่ง ช่องนะครับมี ยู เอส บี สามจุดสอง หนึ่ง ช่องนะครับมี Micro เอส ดี Card Reader หนึ่ง ช่อง มี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่องนะครับมี Audio Combo Jack นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับจำนวน หนึ่ง ช่องนะครับส่วนเรื่องตัวดีไซน์ตัวนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นแบบใหม่เลยนะครับสำหรับโน๊ตบุ๊ก ASUS นะครับก็คือเขาเนี่ยมีลาย Matrix นะครับด้านฝาหลังด้วยนะครับก็จะมีตัวอักษรต่างๆนะครับออกแนว Matrix หน่อยนะครับแล้วก็จะมีคำว่า ASUS อยู่ตรงกลางนะครับอันนี้ก็เท่ไปอีกแบบ ส่วนเรื่องตัวสีก็หลักๆก็จะมี สาม สีนะครับณวันที่ลงคลิปนะครับก็จะมีสีชมพูนะครับสี Dreamy White นะครับออกขาวๆแบบเรืองแสงชมพูนิดหน่อยนะครับส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับส่วนเรื่องตัวดีไซน์อื่นๆนะครับก็ตัวนี้ก็เพิ่มลูกเล่นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือมีเรื่องของตัวตัวเลขนะครับที่บริเวณ touchpad ด้วยนะครับก็คือสามารถกดตัวเลขได้เหมือนพวกตระกูล ZenBook อะไรแบบนั้นใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าตรงนี้อาจจะไม่ได้ซับซ้อนเท่านะครับก็คือมีแค่ปุ่ม on off แค่นั้นเลยนะครับแล้วก็มีตัวตัวเลขด้านบน touchpad ให้เห็นเลยนะครับเรียกได้ว่าเขาใส่มาเลยนะครับว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงไหนอะไรไงเขาใส่มาให้หมดนะครับก็ on off อย่างเดียวนะครับสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของตัวฝาหลังหรือว่าจอนะครับที่สามารถพับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับก็คือกางได้เลยนะครับกรณีที่แบบสุมหัวกันหลายคนอะไรประมาณนั้นนะครับก็สามารถกางได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นลูกเล่นใหม่ของทางโน้ตบุ๊ก ASUS ในระดับราคาหมื่นต้นๆสำหรับน้ำหนักโดยรวมตัวนี้นะครับก็ประมาณ หนึ่งจุดสามศูนย์ กิโลนะครับก็ค่อนข้างที่จะเบานะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดใครหาโน้ตบุ๊กใช้งานทั่วๆไปนะครับเอาแค่พิมพ์งาน Word Excel อะไรประมาณนั้นนะครับดูหนังฟังเพลงธรรมดาใช้งานแบตได้นานๆนะครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่าน่าจะตอบโจทย์กันเลยทีเดียวนะครับกับราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูเพิ่มเติมนะครับที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ ASUS อี สี่ หนึ่ง ศูนย์ เอ็ม เอ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปกันเลย สำหรับรุ่นที่สองที่ผมจะแนะนำนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น ดี สี่ หนึ่ง สาม ดี เอ นะครับ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่ามีให้เลือก สอง ราคาเลยนะครับ เพราะว่า ซี พี ยู ของเขาเนี่ยจะมีทั้งตัวที่เป็น amd Ryzen สาม นะครับ แล้วก็เป็นตัว amd Ryzen ห้า ส่วนเรื่องตัว RAM ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว Ryzen สาม เนี่ยจะมี RAM ที่ สี่ กิกะไบต์ นะครับ ส่วนตัว Ryzen ห้า จะเป็น RAM แปด กิกะไบต์ นะครับ ส่วนเรื่องตัว Storage นะครับ ตัวนี้ก็ให้มาเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ พี ซี ไอ อี นะครับ เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม ดอท ทู ทั้งคู่เลยนะครับ เท่ากันทั้งสอง สเปคนะครับส่วนเรื่องตัวหน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ สิบสี่ นิ้วนะครับ ความละเอียด full hd นะครับ เป็นจอด้าน Panel ที เอ็น ส่วนเรื่องตัวการ์ดจอนะครับ ถ้าเป็นตัว Ryzen สาม ก็จะเป็นการ์ดจอ Vega สาม ส่วนถ้าเป็น Ryzen ห้า ก็จะเป็นการ์ดจอ Vega แปด ก็จะเป็นการ์ดจอ on board ทั้งคู่นะครับ ส่วนเรื่องตัว โอ เอส นะครับ ถ้าเป็นตัว Ryzen สาม เนี่ยจะมี Windows สิบ Home มาให้อย่างเดียวนะครับ ส่วนตัว Ryzen ห้า นะครับ จะมี Windows สิบ Home มาให้นะครับ แถมพร้อมกับ Microsoft Office Home and Student สองพันสิบเก้า นะครับ มาให้ด้วย ก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นตัว Ryzen ห้า เนี่ยก็มีโปรแกรมพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็แค่ใส่อีเมลนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ ส่วนเรื่องตัวพอร์ตตัวนี้นะครับ ก็จะมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับจำนวน สอง ช่องนะครับ มี ยู เอส บี สามจุดสอง หนึ่ง ช่อง มี ยู เอส บี Type C นะครับ หนึ่ง ช่อง มี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่องนะครับ มี Micro เอส ดี Card Reader หนึ่ง ช่อง สุดท้ายก็จะเป็น Audio Combo Jack อีก หนึ่ง ช่องนะครับ ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าเหมือนกันนะครับ ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ในเรื่องของตัวพอร์ต ส่วนเรื่องตัวดีไซน์ตัวนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเบาบางนะครับ ก็คือขอบจอเนี่ยค่อนข้างที่จะบางนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะมีไฮไลท์บริเวณปุ่ม Enter ให้เป็นสีเขียว ก็เรียกได้ว่าเท่ไปอีกแบบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กิโลกรัมนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับว่า สอง รุ่นนี้ก็แตกต่างกันที่ ซี พี ยู นะครับ RAM การ์ดจอ แล้วก็ โอ เอส นิดหน่อย แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ใช้งานประมาณไหนก็เลือกตามการใช้งานก็ได้นะครับ ทั้งสองรุ่นก็ถ้าเกิดใช้งานทั่วไปก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับสำหรับการใช้งานเบาๆนะครับ Word Excel อะไรต่างๆนะครับ ดูหนังฟังเพลงเบาๆนะครับ หรือว่าถ้าใครนะครับเล่นเกมบ้างนะครับ พับ จี Lite นะครับเกม สาม ดี นะครับ พวกเกมออนไลน์เบาๆต่างๆนะครับ ก็แนะนำไปเล่น Ryzen ห้า จะดีกว่านะครับ จะได้การ์ดจอ on board ที่เป็น Vega แปด ก็เรียกว่าประสิทธิภาพดีกว่าแน่นอนนะครับ คุณผู้ชมชอบสเปคไหนนะครับ ใช้งานประมาณไหนก็สามารถคลิกเข้าไปดูเพิ่มเติมที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ เรื่องของราคาก็อย่างที่เกริ่นไปเลยนะครับว่า สอง ตัวนี้ราคาไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเป็นตัว Ryzen สาม ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Ryzen ห้า เนี่ยจะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่น ดี สี่ หนึ่ง สาม ดี เอ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปกันเลย สำหรับรุ่นต่อไปนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ ห้าศูนย์เก้า เจ เอ นะครับ ก็เรียกได้ว่ามาในขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ จอใหญ่นะครับ คีย์บอร์ดมีตัวเลข ใครสายบัญชีหรือสายที่ใช้งานตัวเลขบ่อยๆ ตัวนี้ก็ไม่น่าพลาดนะครับสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ ใช้เป็น Intel Core ไอ สาม นะครับ รหัส หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า จี หนึ่ง นะครับ ก็เรียกว่าทำงานทั่วไปนะครับ ก็เพียงพอแน่นอนนะครับ แรมตัวนี้ให้มันเป็น สี่ กิกะไบต์ นะครับ เป็น ดี ดี อาร์ สี่ แบบ on board นะครับ ก็ สามารถอัปเกรดเพิ่มได้อีก หนึ่ง สล็อตด้วยนะครับ ส่วนเรื่องตัว Storage ตัวนี้นะครับให้มาเป็น เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ พี ซี ไอ อี นะครับ เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม ดอท ทู เร็วแรงแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องหน้าจอตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ ความละเอียด full hd Panel เป็น ที เอ็น นะครับ ก็อย่างที่เกริ่นไปเลยครับ จอใหญ่นะครับ ส่วนเรื่องตัวการ์ดจอนะครับ ตัวนี้เป็นการ์ดจอ on board นะครับ Intel ยู เอช ดี Graphics ส่วนเรื่องตัว โอ เอส นะครับ ตัวนี้ก็มี Windows สิบ Home มาให้อย่างเดียวนะครับสำหรับเรื่องตัวพอร์ตตัวนี้นะครับก็จะมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ สอง ช่อง มี ยู เอส บี สามจุดสอง หนึ่ง ช่องนะครับ มี Micro เอส ดี Card Reader หนึ่ง ช่องนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่อง Audio Combo Jack อีก หนึ่ง ช่องนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น ยู เอส บี Type C อีก หนึ่ง ช่องนะครับ ส่วนเรื่องดีไซน์นะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่ได้เกริ่นไปเลยนะครับว่าหน้าจอตัวนี้นะครับค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็น สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมีแป้นพิมพ์ตัวเลขด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่เน้นตัวเลขนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่ได้เกริ่นไปเลยว่าน่าจะเหมาะสมอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนน้ำหนักโดยรวมตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างมีน้ำหนักหน่อยนะครับ แต่ว่าแลกมากับหน้าจอค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่น เอ็กซ์ ห้าศูนย์เก้า เจ เอ นะครับ ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่านะครับสำหรับใครที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่มีตัวเลขนะครับ ก็คือเป็นจอใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้ว มี number pad นะครับ ใช้ตัวเลขบ่อยๆ แล้วก็ใช้งานทั่วๆไปนะครับ พิมพ์งาน Word Excel อะไรต่างๆ ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ กับราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่ด้านล่างก็ได้นะครับสำหรับรุ่น เอ็กซ์ ห้าศูนย์เก้า เจ เอ ตัวนี้นะครับสำหรับรุ่นต่อไปนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ ห้าหนึ่งสอง เอฟ เอ นะครับหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับเท่ากับรุ่นที่แนะนำไปก่อนหน้านะครับแต่ว่ารุ่นนี้บางกว่านะครับแล้วก็เบากว่าได้เป็นโมเดลของ เอ็กซ์ ห้าหนึ่งสอง ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับโมเดล เอ็กซ์ ห้าหนึ่งสอง ตัวนี้นะครับขอบจอก็ค่อนข้างบางนะครับน้ำหนักก็ค่อนข้างที่จะเบา ในเรื่องของ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับก็ใช้เป็น Intel Core ไอ สาม นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ยู RAM เป็น สี่ กิกะไบต์ แบบ on board มานะครับแต่ว่าตัวนี้ก็สามารถอัปเกรด RAM ได้อีก หนึ่ง สล็อตด้วยนะครับเรื่องของตัว Storage ตัวนี้นะครับก็ให้มาเป็น เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับเป็น พี ซี ไอ อี นะครับ เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม ดอท ทู ในเรื่องของตัวหน้าจอตัวนี้นะครับก็ให้มาเป็นหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับความละเอียด full hd อย่างที่เกริ่นไปเลย แต่ว่า Panel ที่เขาให้มาก็จะเป็น Panel ที เอ็น นะครับส่วนเรื่องตัวการ์ดจอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดจอ on board Intel ยู เอช ดี Graphics หกสองศูนย์ นะครับเรื่องของตัว โอ เอส นะครับตัวนี้ก็มี Windows สิบ Home มาให้อย่างเดียว เรื่องตัวพอร์ตตัวนี้นะครับก็จะมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง ช่องนะครับ ยู เอส บี สามจุดสอง หนึ่ง ช่อง มี ยู เอส บี Type C หนึ่ง ช่องนะครับ Micro เอส ดี Card Reader หนึ่ง ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่องนะครับสุดท้ายก็จะเป็น Audio Combo Jack อีก หนึ่ง ช่องนะครับส่วนในเรื่องดีไซน์นะครับตัวนี้ก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะเบานะครับก็โดยรวมนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเบา ส่วนในเรื่องของตัวแป้นคีย์บอร์ดก็จะมีตัวเลขนะครับด้านข้างก็สายบัญชีหรือว่าใครที่ต้องการพิมพ์ตัวเลขบ่อยๆ ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับก็โดยรวมก็คือเป็นโน้ตบุ๊กใช้งานทั่วไปนะครับที่มีขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาด้วยบางด้วยนะครับใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กใช้งานทั่วไปตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอีกเครื่องหนึ่งนะครับกับราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่าโมเดลหรือ body เนี่ยก็จะเหมือนกับตัวรุ่นที่สามที่แนะนำไปนะครับเป็นรุ่น เอ็กซ์ ห้าศูนย์เก้า แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรหัส เอ็ม ห้าศูนย์เก้า ดี เอ นะครับก็คือใช้เป็น amd Ryzen สามนะครับรหัส สามสองห้าศูนย์ ยู ในเรื่องของตัว RAM ตัวนี้นะครับก็จะเป็น RAM สี่ กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สี่ แบบ on board มานะครับก็สามารถอัปเกรดนะครับเพิ่มได้อีกหนึ่งช่องเหมือนกันส่วน Storage ตัวนี้นะครับก็ให้มาเป็น เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ พี ซี ไอ อี นะครับ เอ็น วี เอ็ม อี พอยต์ ทู แล้วนะครับก็เร็วแรงแน่นอนนะครับส่วนเรื่องหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว full hd นะครับเป็นจอด้าน Panel เป็น ที เอ็น นะครับเรื่องของตัวการ์ดจอก็จะเป็นการ์ดจอ on board เป็น amd Radeon Vega สาม นะครับผมก็เรียกว่าพอรันกราฟิกเบื้องต้นนะครับหรือว่าเกมเบาๆพวก พับจี Lite อะไรแบบนี้ พับจี Mobile นะครับเล่นได้นะครับส่วนเรื่องตัว โอ เอส นะครับตัวนี้ก็มี Windows สิบ Home มาให้อย่างเดียวนะครับในเรื่องของตัวพอร์ตตัวนี้นะครับก็จะมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง ช่องนะครับมี ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง หนึ่ง ช่องนะครับมี ยู เอส บี Type C หนึ่ง ช่องมี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่องนะครับ Audio Combo Jack หนึ่ง ช่องนะครับสุดท้ายก็จะเป็น Micro เอส ดี Card Reader อีกหนึ่งช่องนะครับส่วนเรื่องของตัวดีไซน์ก็อย่างที่ได้เกริ่นไปครับว่าตัวนี้เหมือนกับตัว เอ็กซ์ ห้าศูนย์เก้า ที่แนะนำไปเป็นตัวที่สามนะครับก็คือเรื่องของตัวน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลนะครับได้เป็นจอ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับคีย์บอร์ดมีตัวเลขด้วยก็ดีไซน์ก็จะค่อนข้างใหญ่หน่อยดูคลาสสิกนิดนึงแต่มีตัวเลขนะครับก็สำหรับใครที่สายบัญชีหรือว่าต้องใช้ตัวเลขเยอะๆตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับส่วนราคาของเขานะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็จะประมาณนี้ครับสำหรับรุ่น เอ็ม ห้าศูนย์เก้า ดี เอ นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ ห้า โน๊ตบุ๊ค ASUS นะครับในเรทราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับซึ่งเรียกได้ว่าอัปเดตปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับ ASUS ก็ได้ออกรุ่นใหม่หลายรุ่นนะครับรุ่นย่อยยิบย่อยอะไรเยอะมากมายนะครับจริงๆมันจะมีรุ่นย่อยกว่าที่ผมพูดถึงอีกก็มีนะครับอย่างเช่นพวก เอ็ม ห้าศูนย์เก้า อย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดลดลงมาพันหนึ่งก็จะเป็นตัว ซี พี ยู Athlon และอะไรเงี้ยครับก็ลองไป search ๆกันดูนะครับแต่ว่า key หลักๆก็คือรุ่น เอ็ม ห้าศูนย์เก้า รุ่น เอ็กซ์ ห้าหนึ่งสอง นะครับรุ่น อี สี่หนึ่งศูนย์ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นตัว ดี สี่หนึ่งสาม ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าจะมีสองสเปคให้เลือกอันนี้ก็ลองไปเลือกสรรกันดูนะครับว่าใช้งานประมาณไหนนะครับก็เลือกสเปคนั้นมาใช้งานได้เลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังหาตัวเลือกในการซื้อโน๊ตบุ๊กอยู่นะครับแล้วยังไม่มีตัวเลือกในใจก็ลองดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจซื้อได้นะครับว่าจะซื้อรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับสเปคประมาณไหนก็ลองดูได้นะครับส่วนใครมีคำถามยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างก็ได้นะครับถ้าผมรู้ผมจะเข้าไปตอบให้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผม S-DIMENSION ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ